สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของชฎาดา วันนี้เราย้ายของเข้าหอแล้วนะคะ เราก็จัดไปแล้วบ้าง ก็จะพามาทัวร์ห้องค่ะทุกคน ซึ่งห้องของเรานะคะก็มีแบบเป็นประตูแยกอย่างเงี้ย ซึ่งของก็เอาออกมาแบบจัดเก็บเรียบร้อยแล้วแหละ มีแค่เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้บางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูระเบียงนะคะ อยากให้ดู นี่ก็จะเป็นระเบียงข้างนอกนะ ว้าว ระเบียงข้างนอก แล้วก็มีราวตากผ้า แล้วก็จะมีแบบโซน คือถัดจากระเบียงก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้เราซื้อตู้เย็นมาเองนะคะ น้องเป็นตู้เย็นจิ๋ว ก็เย็นอยู่เด้อ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย มีช่องฟรีซด้วย นี่ มีช่องฟรีซจิ๋ว แล้วก็ไมโครเวฟ อ่างล้างจาน ตัวห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีที่กั้นน้ำ นี่ก็จะเป็นกระจกนะ ใหญ่มาก กระจกใหญ่เวอร์ ดูดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีทีวีนะคะ เพราะว่าไม่ดูทีวี วิว นอกห้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ไว้ข้างนอกนะ
เอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยยกไปทิ้ง มีใครมาไลฟ์อะไรอยู่ แก้วเก็บความเย็นเหรอ
เก้าร้อยป่ะ
ไม่ถึงเนาะ อ่า ทุกคนจะมาแกะเตารีดไอน้ำนะคะ สำหรับเด็กหอเคยใช้ไม่รู้ดีหรือเปล่า อันนี้มันดีเพราะว่ามันไม่มีโต๊ะ ไม่ต้องใช้โต๊ะก็ได้
อืม
อันนี้เป็นที่กรอกน้ำใส่เข้าไป สั่งมาเป็นน้องชมพูนะคะ ทุกคน โอ้ย อืมพับยังไงอะมันจะหักไหมอุ้ย
อุ้ย
มันใช้แรงเยอะมากอะ มันก็ชูบมากดค้าง เติมน้ำ แล้วก็ชูแกว่งผ้า ชูนี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นมุมแอบนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดผล เอ่อ ตัดผงซักฟอกเทใส่กระปุก เก็บไว้นะ ทุกคนเราป้ายยา อันนี้หอมมาก หอมแบบหอมติดทน แต่ตอนซักมันจะไม่ฟุ้งนะ แต่พอเอาไปตากแล้วอะ มันจะหอมแบบติดอะ ติดผ้า แนะนำค่ะ อันนี้ มันจะออกแล้ว เอาผงซักฟอกเทใส่กระปุกนะคะ ทุกคนเห็นไหม วางนี้ก็ได้ ผงซักฟอก เสร็จแล้วค่ะ ผงซักฟอกสีน่ารักเวอร์ ดู จัดเสร็จเป็นบางส่วนแล้วค่ะทุก ฮัลโหล แต่ไฟที่ห้องมันค่อนข้างเหลืองนะ ไม่ติดอ่ะ งงละ อร่อยอยู่นะ อ้าวชอน ก็อยากจะบอกว่า มัทฉะลาเต้ของเต่าบินอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะปฐมนิเทศวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เราก็เลยมาอยู่ก่อนประมาณ ห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ มาอยู่เพื่อแบบให้ชินกับเส้นทาง แล้วก็รู้ว่า ตรงไหนมีอะไรกินบ้าง ดังนั้นก็เลย มาอยู่ให้ชินก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ น่าดูแบบง่วงนอนมาก ใครอยากดูอะไรบ้าง ไม่มีแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมตัวจะเช็ดหน้าก็อาบน้ำนอนแล้วนะคะ วันนี้ก็กิจกรรมมี อาจจะมีมากแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ เพิ่งมาคิดได้ตอนกลับมานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะคะทุกคนก็ วันนี้ก็ย้ายของเข้าห้องจัดห้องไปหาอะไรกินกลับห้องแค่นั้น ไฟมันเหลืองมาก แต่ไฟในกล้องไม่เหลืองเลย เจ มันเป็น
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคน ผ่านมาอีกวันแล้ว แล้วเราก็ไปช้อปปิ้งของเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ไปเจออันนี้มา ที่ไดโซะน่ารักมาก หกสิบบาทเท่านั้น เอาไว้ใส่แบบ ครีม เครื่องสำอางอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ ที่หนีบเสื้อ เพราะว่าสีมันน่ารักก็เลยซื้อมานะคะ ยี่สิบห้าบาท ก็ยางมัดผม ยี่สิบบาท ที่ขัดส้วม สี่สิบเก้าบาท ตอนนี้นะคะก็สั่งข้าวสั่งอะไรมากินนะคะ เดี๋ยวถ้าข้าวมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะคนอาหารมาแล้วค่ะ ส้มตำยั่วๆจ้า อืม แรงอยู่นะ นี่ อื้อหือหอมมากเลยค่ะทุกคน ส้มตำปูปลาร้าค่ะคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ชิมก่อนนะคะ ออกเค็มๆอ่ะ แต่อร่อยอยู่ คอหมูย่าง มันคอหมูไหมเนี่ย
มันเหมือนหมูย่างเฉย
มันเหมือนแบบข้าวมันหมูที่อยู่ในหมูแดงอะข้าวหมูแดงอะ
ๆมันไม่เหมือนคอหมูเว้ย
ชิมอ่ะ อืมเหมือนเนื้อหมูที่แบบไม่ใช่คอหมูอะ
The next day.
สวัสดีค่ะทุกคนมาในวันถัดไป เพราะว่าสั่งของมาแล้วก็มาส่งพอดีนะคะ ก็จะมาแกะให้ดูกัน อันนี้ เป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ เพราะว่าตอนที่สั่งมาอันแรกล็อตแรกมันไม่พอก็เลยสั่งเพิ่มมาอีกสามสิบอัน ชิ้นละประมาณหกสิบเก้าบาทได้สิบอัน ซึ่งคุ้มมาก แล้วก็น้องอ่ะเป็นไม้แขวนเสื้อแบนๆ มันจะทำให้พื้นที่ในการแขวนเสื้อไม่กินพื้นที่ นี่น้องจะเป็นแบบไม้แขวนเสื้อแบนๆ น่ารักดูดีมาก ประมาณนี้นะ ดูต่อไปก่อน อีกร้านหนึ่งสั่งมาสองอันจะเป็นแบบแปรงขัดห้องน้ำแล้วก็ที่รีดน้ำแล้วก็อารมณ์เป็นแบบไม้ถูแล้วก็เป็นผ้าเปียกที่แบบแปะแล้วก็ถูได้เลย นี่เป็นผ้าเปียกที่เอาไว้ถูพื้นนะคะ อันนี้นะคะ เสียบ น้องก็จะเป็นแบบนี้ ถูจุดจุดจุด อันนี้เป็นแปรงขัดแล้วก็ที่รีดน้ำนะคะ แล้วก็มีน้องหวีเอาไว้หวีแปรงอย่างนี้เวลาแบบขี้ผงเกาะ ชู ชู เป๊บ เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ ไม้ถูตุ้ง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 ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ก็วันนี้บ๊ายบายค่ะ